เอาล่ะทุกคนสวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับช่อง World Empire สองพันยี่สิบเจ็ด กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นเกี่ยวกับ ตอนนี้ก็คือตอนนี้อยู่ที่หน้าปกเกมนะครับ ก็จะมาสอนเล่น ใน นี้ครับ ก็คือมาเล่นคนเดียว การเล่นคนเดียวก็คือมีการเล่นเกมเดียวกัน ส่วนการเล่นหลายคนนั้นก็คือจะมีเล่นออนไลน์กับเล่นในเครื่อง ส่วนเรื่องภาษานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ภาษาอังกฤษเลยครับเรื่อยๆมาจนถึงภาษา ก็ผมลองนับดูแล้วได้ประมาณโอ้สามสิบเก้าภาษาเลยนะครับ เกมนี้รองรับ ส่วนการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างเยอะเลย ก็มีเรื่องเสียงจะเปิดหรือปิดก็ได้ ข้อมูล pop-up คำอธิบายเสียงหรือว่า ไอ ดี ผู้เล่นภาษา หรือว่าสอนการเล่นก็มีนะครับ หรือว่าจะลาแคสเกมก็ได้ ส่วนเกม งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันเลย ส่วนการปรับแต่งเกมนะครับ ก็คือ ก็จะมีให้เลือกประเทศ ส่วนผมก็จะเลือกนี่เลย ประเทศไทย อยู่ตรงไหนวะ ประเทศไทย ประเทศไทย โอเค ประเทศไทย แล้วก็มีระดับความยากให้เลือก ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนให้ผมก็กดง่ายกัน ง่ายกันละกัน แล้วก็เลือกสถานการณ์นะครับ ก็คือมีสถานการณ์ ใช่ใช่ หรือจะเลือกการกลับมาของจักรวรรดิออตโตมันก็ได้นะ หรือว่าการกลับมาของจักรวรรดิเปอร์เซีย การขัดแย้งทะเลจีนใต้ งั้นเดี๋ยวผมขอลองอันนี้ดีกว่า นี่ ถ้ากดเลือกอันนี้มาก็คือสหราชอาณาจักรก็คือจะมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ โอ้โห มา แล้วก็มาที่ ไอ้นี่กันเลย การ การปรับแต่ง อันนี้ก็คือหน้าเกมหลักนะครับ กดมาก็จะมาหน้าเกมหลัก แล้วคือการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ก็จะอุตสาหกรรมทางการทหาร ก็จะมี กองทัพในประเทศให้เลือกซื้อหลากหลายนะครับ ก็คือราคาก็จะแตกต่างออกไป อย่างเรือบรรทุกเครื่องบินนี่ราคา สามพัน โอ้โห สามพันล้านนะ ตลาดค้าอาวุธครับ ถ้าการทูตดีกับประเทศที่จะขาย อันนี้ก็ ก็ดีครับ ดูครับ สามารถซื้อได้หมดเลยครับ เกาหลีเหนือ กดซื้อก็ได้ แต่เขาจะบิดหรือเปล่าอีก <laughs> ไม่ใช่แล้ว การตลาดนะครับ ก็ไอ้ตลาดมืด ตลาดมืดนะครับ ก็มีนี่ครับ ทหาร ทหารรับจ้าง หยัดเกาะลำเลียงพลครับ แต่ราคาจะถูก แต่คุณภาพอันนี้ไม่มั่นใจ <laughs> คุณภาพไม่มั่นใจนะ แล้วก็มาที่กองบัญชาการสายลับนะครับ กองบัญชาการสายลับนี่ก็ ก็จะมีเลือกภารกิจ อย่างเช่นสอดแนมเรื่องต่างๆ สอดแนมทางอากาศนะครับ ก็ไปสอดแนมไหนไปสอดแนมพม่าอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งไปได้ อ้าว ขัด โดนมิสไซล์ยิงเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ มา ห้องยุทธการงั้นก็มาที่ห้องยุทธการก่อนเลย ห้องยุทธการครับก็มี เรื่องหลายอย่างเลยครับระหว่างสู้กับกบฏหรือทิ้งระเบิด งั้นก็ไปสู้กับกบฏไปเลย มาครับเราก็มาที่การทูต การทูตนี่ก็มีหลายแบบเลยนะหรือว่าเนี่ยอย่างการทูตก็คือ เพิ่มความสัมพันธ์หรือว่าเซ็นสัญญาสันติภาพก็ได้ จะแสดงพันธมิตรก็ได้แสดงสงครามก็ได้อยากแสดงพันธมิตรก็ไม่มี <laughs> แล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับด้านเศรษฐกิจก็จะบอกหลายเรื่องเลยอย่างเช่นงบประมาณของประเทศ สำหรับเดือนถัดไป แล้วก็สามารถเลือกดูได้ว่าอย่างเอเชียเงี้ยมีดุลการค้าเป็นยังไงบ้าง อย่างอาเซอร์ไบจานดุลการค้าละห้าสิบสองล้านอะไรเงี้ย อย่างประเทศถ้าเล็กมากๆดุลการค้าจะไม่ขึ้นนับศูนย์ <laughs> ส่วนอันนี้ก็ อุ้ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยภารกิจ ภารกิจก็ เอ่อมีหลายมีหลายอย่างให้เลือกเลยครับก็ตามที่ข้อมูลภารกิจได้บอกไว้เลยอย่างเช่น ควอนตัม คอมพิวเตอร์นะครับก็คือหากประเทศทำภารกิจสำเร็จวิทยาการการต่อต้านจารกรรมในประเทศของคุณจะอยู่ในระดับสูงสุดก็คือ อย่างถ้าอันนี้ทำ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำภารกิจสำเร็จก็อาจจะส่งผลให้เทคโนโลยีของ เทคโนโลยีแบบการการสอดแนมของอันไหนวะของอันนี้การจารกรรมอาจจะ เต็ม อัพไปถึงขั้นสูงสุด นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างเลยให้เลือกสรร ปันส่วน <laughs> เลือกสรรปันส่วนแล้วก็ อันนี้ก็คือภารกิจระยะยาวนะครับควรจะกดควรจะมากดทุกๆ turn อ่าควรจะมากดทุกๆ turn ส่วนข่าวสารอันนี้ก็มีให้รับชมกันทุก turn อยู่แล้วในข่าวทั่วไปข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็ ข่าวการทูตข่าวสงครามอันนี้ครับ อืม turn ต่อไปอันนี้ก็ ส่วนเทคโนโลยีนะครับโอ้อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลย มาเดี๋ยวจะจะอธิบาย ให้ทุกคนได้รับชมรับทราบกันเลยก็คืออย่างอันแรกก่อนเลยการศึกษาก็คือจะเพิ่มรายได้ของประเทศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการลงทุนทุกครั้งก็คืออย่างสมมุติผมอัพอันนี้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัพไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ก็คือ เงินต่อ turn ที่จะได้มาก็เพิ่มไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างสมมุติ <laughs> มี มีเงินอยู่ หนึ่งร้อย กดลงทุนอันนี้ไป turn หน้าก็ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาที่การเกษตรต่อเลย ก็คือถ้ากดอัพ จะเพิ่มอัตราการเกิดของประชากรประเทศปีละ ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับการลงทุนทุกครั้ง ก็คืออย่างตอนแรกเนี่ยผมเอ่อมีอัตราการเกิด สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือถ้ากดอัพไปมันก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสาม ซึ่งจะส่งผลให้ประชากรเพิ่มขึ้น ใช่ใช่ แล้วก็มาที่พลังงานกันเลย พลังงานอันนี้ก็จะเป็นการวิจัยก็คือถ้าวิจัยอันนี้ได้ จะปลดล็อกเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วก็ถ้าอัพไปเรื่อยๆก็จะปลดล็อกเลเซอร์ แล้วก็ อาวุธควบคุมสภาพอากาศนะครับ ส่วนวิทยาการยานยนต์ก็คือถ้าอัพ ถึงขั้นสูงสุดแล้วก็สามารถสร้างหุ่นรบได้ เทคโนโลยีอวกาศ ถ้าอัพถึง สิบห้า ก็สามารถสร้างดาวเทียมได้นะครับ ก็คือดาวเทียมก็อันนี้ก็จะเป็นใช้ในการสอดแนม เพื่อที่จะสอดแนมฝั่งตรงข้าม ที่คิดมุ่งร้ายต่อเรา ส่วนวิทยาศาสตร์อันนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลย เพราะว่าถ้า อันนี้คือมันจะลดค่าใช้จ่ายในการวิจัย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการลงทุนทุกครั้งนะครับ ก็คือ อย่างสมมติอัพอันนี้ไปหนึ่งขั้น ก็อย่างสมมติอัพอันนี้หนึ่งขั้น แล้วพอมาเรื่องการเกษตรนี่คือราคามันจะ ลดลงให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องด้านอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือจะลดค่าใช้จ่ายของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องการจะซื้อ อย่างเช่น ถ้ากดอัพ เลือกอุตสาหกรรมอันนี้จน จนเลเวล เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ สามารถจะซื้อ ของแบบอย่างเช่นที่ของที่ตลาดอุตสาหกรรมอันนี้นะครับ ในราคาที่ถูกลงได้ ส่วนค่าใช้จ่ายทางการทหารนะครับ ก็คือ จะเพิ่มขนาดกองทัพพื้นฐานให้มากกว่ากอง ขนาดกองหนุน เพิ่ม สองหมื่นห้าพัน นาย ในกองทหารประจำการของคุณ กองทหารประจำการสามารถมีสูงสุดได้ สามแสนห้าหมื่น นาย สูงสุดกำลังสำรอง หนึ่งล้านห้าหมื่น นาย ก็คือถ้าอัพอันนี้ไปก็คือสามารถเพิ่ม ขนาดกองทัพ ได้ แล้วก็ขนาดกองหนุน ก็คือกำลังสำรองนะครับ ก็คือเป็นอย่าง ห้องยุทธการนะครับ ก็ อันนี้ก็คือกองกำลังหลัก แล้วก็ส่วน สองแสนเก้าหมื่นสองพัน ก็คือกองกำลังสำรอง ใช่ครับ ส่วนสวัสดิการของรัฐนะครับ ก็คือ ถ้ากดอัพอันนี้หนึ่งครั้ง ก็คือจะลด จำนวนกบฏของคุณไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ ส่วนเรื่องธนาคารนะครับ การที่จะให้เก็บภาษีพลเรือนก็คือ ถ้ากดอันนี้ อัพเพียงหนึ่งครั้งก็คือจะเพิ่มภาษี เอ้ยไม่ใช่เพิ่มเพิ่มรายได้ของประเทศถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากการเก็บภาษี ส่วนอุตสาหกรรม ทางด้านการทหารนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนทุกครั้งจะเพิ่มจำนวนทหาร ที่ฝึกและจำนวนอุปกรณ์ทหาร ที่ประเทศของคุณผลิต อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ก็คือ การอัพแต่ละครั้งเพิ่มไพร่พลกองไพร่พล หนึ่งพัน นาย แล้วก็ จะเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สำคัญเลยครับ อย่าอัพ อย่าอัพพร่ำเพรื่อ <laughs> เพราะมันค่อนข้างเกี่ยวกับอัตราการเกิดประชากรเลยครับ ตอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติคุณเกณฑ์ทหารเนี่ยครับ ไพร่พลถึง หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนนายนะครับ แต่ว่า ถ้าการเกษตรยัง หกหมื่น นะครับ ประชากรจะลดลง อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยครับ อย่า จะอัพอะไรใจเย็น ส่วนแสนยานุภาพในการยกพลขึ้นบกนะครับ ก็คือ เอ่อ ยังเอาเป็นอย่างเช่นก็ได้ไหม เดี๋ยวนะ ห้องยุทธการอย่างสมมุติ ไม่มียังไม่ได้อัพเลย ก็คืออย่างเช่น การ อย่างสมมุติประเทศไทยอยากจะไปบุกญี่ปุ่น ก็คือ ต้องใช้กำลังพลแบบ อย่างสมมุติอัพไปหนึ่งเลเวลแล้ว สามารถใช้กำลังพลหนึ่งหมื่นนาย ซึ่งค่อนข้างน้อยเลย แต่ถ้า อัพถึงสูงสุดเลเวลเก้าสิบ สามารถส่งกองกำลังได้ถึง เก้าหมื่น นาย อะไรเงี้ยในการยกพลขึ้นบก อันนี้สมมุตินะ <laughs> จริงๆอาจจะถึง เก้าแสน นายครับ เรื่องการฝึกไพร่พลอันนี้ก็คือ ทำให้กองทัพโหดขึ้นนะครับ ก็คือ ถ้าอัพไปเรื่อยๆก็จะโหดขึ้นโหดขึ้นตามลำดับไป นะครับ ส่วนอากาศยานไร้คนขับก็ แน่นอน เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ เรือบรรทุกเครื่องบินการจารกรรม ป้องกันการจารกรรม เรื่องขีปนาวุธนะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่มจำนวนขีปนาวุธที่ผลิต ก็คือขีปนาวุธเอาที่เอาไว้ยิงชาวบ้านนั่นแหละ <laughs> แล้วก็มิสไซล์ต่อต้านขีปนาวุธก็คืออย่าง รัสเซียยิงขีปนาวุธมา ห้าแสน ลูกมาที่ไทยอะไรประมาณนั้น แล้วเรามีมิสไซล์ต่อต้านขีปนาวุธ ห้าสิบ ล้านอันอะไรอย่างนี้ก็สามารถป้องกันได้ ส่วนเทคโนโลยีอะตอมนะครับ อันนี้เอาไว้ผลิตไอ้นี่ครับ เทคโนโลยีนิวเคลียร์ อันนี้เทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็เคมีนะครับ อ่า ซึ่งไทยมีเทคโนโลยีเคมีเรียบร้อย อันนี้ก็คือเทคโนโลยีจำนวนซื้อนะครับ ถ้ากดอันแรกก็คือจะซื้อเทคโนโลยีบวกหนึ่งแต่ละระดับนะครับ ไปถึงบวกสิบ ก็คือประมาณว่า ถ้ากดซื้อบวกสิบจะ ระดับก็คือจะซื้อทุกอัน เป็นระดับแบบเพิ่มเพิ่มอีกสิบประมาณนั้น นะครับ ตัวเทคโนโลยีแล้ว การทูตและอาดาสหประชาชาติ เราสามารถ จะให้ร้องขอทุกคนได้อย่างเช่น อ่าอย่างสมมุติอยากจะร้องขอให้ทุกคนจะกำจัดอาวุธที่ประเทศ แล้วเราจะแบ่ง แบ่งจ่ายสินบนก็ได้อะไรประมาณนั้น อ่าอย่างสมมุติผมอยากจะจ่ายเงินใต้โต๊ะแล้วก็อ่าอัฟกานิสถานก็ได้ส่งคำขอประมาณนั้นประมาณนั้น มีอะไรอีกวะสอนการเล่นกันได้ทำไมดี <laughs> เขามีสอนนะ อุ้ย เดี๋ยวไป อ้าไม่เอา <laughs> แล้วก็ไปที่ความสำเร็จ ส่วนที่ผมสอนดูหลักๆที่เล่นก็หมดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ลองไปออกออกออก ออกตรงไหนวะ กดออก ผมกดออกไม่ได้ แล้วก็มา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็สอนตามที่ผมผมคิด นะครับผม ส่วนเรื่องการที่ผมดูก็หมดประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับสอน World จักรวรรดิโลก The Empire สองพันยี่สิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮีย